สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้จะมาเล่าเรื่อง ถือว่าเป็นการมาแบบ พูดในเรื่องที่อยากพูดกันแล้วกัน <laughs> จริงๆ จุดเริ่มต้นการเล่าเรื่องของเราอะก็มาจากการที่เราแค่อยากพูดเรื่องที่เราอยากพูดแล้วมันไม่มีคนฟังก็แค่นั้นแหละค่ะ ก็เลย บ่นลงในเน็ต ก็ในเมื่อมันไม่ได้เป็นเรื่องยาวเหมือนทุกทีเนาะ อันนี้ก็ถือเป็นแบบ side story ละกัน ขอเรียก อี พี ที่มันแบบ เราทำเรื่องไร้สาระ ไม่เกี่ยวกับแบบการเล่า เรื่องภูตผีปีศาจตำนานอะไรว่า side story ละกัน ก็คือบางทีก็อยากจะลงอะไรที่มัน ไม่ดูดูไม่เป็นการเป็นงานอะแต่ว่าก็ไม่อยากจะทำ channel เพิ่มแค่นี้ก็พอละ <laughs> เหนื่อย โอเค จุดเริ่มต้นในการทำคลิปนี้ก็คือ หลังจากที่กักตัวมากี่ปีแล้วนะจำไม่ได้ไม่แน่ใจ <laughs> มันไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ แบบไปเที่ยวก็ไปไม่ได้ ได้มากสุดก็คือเที่ยวในประเทศอะเราก็เลยมานั่งดูรูปที่เราไป ต่างประเทศ ซึ่งก็นานมาแล้ว แล้วเราก็เพิ่งมาเห็นว่าตอนที่เราไปญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบหก สองพันสิบหก เลยนะ กี่ปีแล้วอะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เกือบหกปีแล้ว ห้าปีเกือบหกปี มันมีหลายที่มากเลยที่เราไปแบบ random อะไปแบบ spontaneous ไปแบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรมาก่อนอะแค่เดินเข้าไปแล้วก็โอ้สวยดีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอมาเปิดรูปดูตอนเนี้ยถึงค่อยคิดได้หรือเพิ่งแบบรู้ว่าแบบอ๋อมันก็เป็นแบบแลนด์มาร์คหรือ tourist spot ก็เลยขอมา recap อีกรอบมาไล่ดูกันถือเป็นการเที่ยวทิป <laughs> ถือเป็นการเที่ยวทิปแล้วกันว่าแบบเออ ไปญี่ปุ่นไม่ได้ก็ นั่งดูรูปญี่ปุ่นเก่าๆที่เคยถ่ายไว้ก่อน ก็จะ คงจะแบบโชว์รูปนิดหน่อย แต่ว่า ขอ disclaimer นิดนึงว่า อย่างที่บอกว่ารูปพวกเนี้ยมันถ่ายตั้งแต่เมื่อ เกือบหกปีที่แล้วอะตอนนั้นก็คือยังไม่เริ่มเล่นกล้องไม่รู้จักวิธีการใช้กล้องสมาร์ทโฟนก็คือสมาร์ทโฟนมันก็ไม่แย่กล้องจากสมาร์ทโฟนมันก็ไม่แย่แต่เราแค่แบบ ถ่ายรูปไม่เป็นเลยเพราะฉะนั้นบางรูปมันก็จะแบบ ไม่รู้ว่าพยายามจะโฟกัสอะไรในรูปนี้แบบบางอัน ก็เงยมากบางอันก็ก้มเอียงซ้ายเอียงขวา ก็ข้ามๆมันไปแล้วกันนะคะ แค่ให้รู้ว่าเออแบบเอาเอารูปมาเป็นแบบ หลักฐานประกอบการบรรยาย <laughs> อ่าที่แรก ที่แรกที่ไปเนี่ยคือด้วยความที่เมื่อปี สองพันสิบหก เราไปแถบคันโตใช่ไหมคะ ก็เป็นโตเกียว base เพราะฉะนั้นสถานที่ที่ไปโตเกียวแล้ว ต้องไปกันก็คือวัดอาซากุสะ อันเนี้ยตอนไปรู้ว่ามันคือวัดอาซากุสะเพราะว่ามันหน้าตาไม่เหมือนวัดอื่นนึกออกปะแล้วมันก็คนเยอะเพื่อนบอกเลยว่าปะไปวัดอาซากุสะกัน แต่เพิ่งมารู้ว่ามันชื่อมันมีอีกชื่อว่าวัดเซนโซจิ แล้วมันก็มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะเจ้าแม่กวนอิมอยู่ข้างในเออเขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์คันนนใช่ไหมคันนนโบซัตสึนั่นแหละเราเข้าไปแค่แบบเข้าไปข้างหน้า ประตูมันอะที่มันมีโคมอันใหญ่ๆที่เป็นแลนด์มาร์คมันใช่ไหมคะแล้วก็ไปตรงที่เขาจุดธูปที่เขาแบบจุดธูปกันเยอะๆแล้วก็แบบเขาบอกว่าถ้าถ้าควันมันเข้าตัวก็จะโชคดีแต่คือแบบเราเป็นคนที่จมูกแบบรับกลิ่นพวกนี้ไม่ค่อยได้ก็เลยแบบไปยืนเก๊ๆกังๆดูถ่ายรูปอะไรเงี้ยไม่ได้เข้าไปข้างในด้วยซ้ำตรงจุดไหว้พระที่เขาบอกมีเจ้าแม่กวนอิมรูปก็คือโฟกัสอะไรอะถ่ายอะไรอะ แล้วก็วันที่ไปอะเป็นวันที่เป็นเป็นฤดูฝนก็คือท้องฟ้ามืดครึ้ม ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันหน้าฝนก็นั่นแหละท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อันนี้ไปยืนถ่ายข้างใต้มีใครรู้ไหมว่าข้างใต้มันมีรูปสลักอันนี้มังกร โอเคด้วยความที่เราไปเที่ยวแบบไม่มีไกด์เนาะก็คือไม่รู้อะไรเลยปรากฏว่าไอ้ประตูเนี้ยประตูที่หน้าวัดเซนโซจิอะมันเรียกว่าคามินาริมงแปลว่าประตูแห่งสายฟ้าแบบคามินาริแบบถ้าใครเคยดู My Hero เออแบบมันเป็นการเล่นคำชื่อคามินาริตัวนั้นก็แบบเป็นการเล่นคำจากคำว่าสายฟ้านั่นแหละเขาบอกว่าว่าข้างๆของโคมแดงอาจจะมีรูปปั้นของเทพสององค์ก็คือเทพแห่งสายลมกับเทพแห่งอสุนีบาตคือไอ้นี่ปะสายฟ้าปะ ไม่มี detail หายังหา detail เรื่องมังกรไม่เจอมันมีแค่บอกว่าเป็นแบบ the wooden carving of a dragon on the bottom of Great Red Lantern <laughs> หาไม่เจอเขาแค่บอกว่ามันมีมังกรอยู่ข้างล่าง แล้วเราก็ไปถ่ายมาได้แต่หาไม่เจอว่าทำไมต้องเป็นมังกรอันนี้เป็นโซนขาย เอ่อเครื่องรางแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่า <laughs> เป็นคนไม่เก็บเครื่องรางเครื่องรางญี่ปุ่นมันไม่เหมือนเครื่องรางไทยที่เก็บไว้ได้ตลอดไปตลอดกาลและชั่วนิรันดร์มันแบบ ใช้เสร็จต้องเอาไปคืนวัดอะแบบเหมือนแบบให้เอาไปให้วัดกำจัดให้อะไรเงี้ยเป็นเป็น เหมือนเขาถือ อันนี้ก็เป็นโซนข้างในวัดเห็นปะมันจะมีไอ้ที่ควันฟุ้งๆออกมาก็คือ ที่เขาจุดธูปกันอะแล้วก็ให้กวักควันธูปเข้าตัวแล้วข้างในนั้นถึงจะเข้าไปไหว้พระแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปเหมือนมีเพื่อนเข้าไปอยู่นะแบบเราปล่อยให้เพื่อนเข้าไปไหว้พระแล้วเราก็เดินถ่ายรูปข้างนอกอันนี้ออกมาข้างนอกละ คือพอเดินออกมาจากวัด เซนโซจิหรือวัดอาซากุสะใช่ไหมคะมันก็จะเป็นถนนที่เรียกว่าถนนนากามิเซะซึ่ง มันจะเป็นถนนที่แบบมีสองร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารเป็นเหมือนเพิงขายขนมอะพูดว่าเพิงแล้วดูน่าเกลียดเป็นร้านขนมแล้วกันเอาเรียงกันออกมาเดี๋ยวจะ add รูปเข้าไปรูปที่เขาถ่ายไว้ดีกว่านี้จาก iStock Photo นะคะ ก็คือถ้าไปหน้าร้อนอะมันก็จะเหมือนงานเทศกาลใช่ป่ะแบบมีวายแบบญี่ปุ่นใส่ชุดยูกะตะขายขนมแต่ตอนเราไปก็คือแบบ หนาว <laughs> ทุกคนก็คือมายืนผิงร้านที่ขายอาหารร้อนขนมร้อนๆเงี้ยร้านที่มีเตาปิ้งแล้วก็ของที่ขึ้นชื่อเหมือนจะเป็นแบบดังโงะ เออดังโงะได้กินอยู่แต่ว่าแป้งทอดเฮ้ยแป้งทอดเนี่ยเหมือนเรากินนะแต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันคือของขึ้นชื่อแล้วก็แค่แบบ ซื้อกินเพราะว่าคนรุมเยอะ อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์ ที่มีน้องแพนด้าเราเห็นว่ามันน่ารักก็เลยแบบไปถ่ายไว้เฉยแต่ว่าปรากฏว่าเหมือนมันก็จะเป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันเหมือนข้างหลังมันอะเข้าไปแล้วมันจะเป็นแบบโซนที่แบบ ให้เด็กเขาไปเล่นได้มันคืออะไร เขาเรียกว่า Panda Sakura Mailbox อันเนี้ยเพิ่งมารู้ว่ามันก็แบบ เป็นแลนด์มาร์คที่แบบคนชอบไปถ่ายรูปกันในอาซากุสะตอนเห็นที่แบบตอนเห็นไอดอลที่เราชอบไปถ่ายรูปลงนิตยสาร อ่าโอเค ทุกคนกลับไป เจอละ เห็นรูปนี้ไหม ข้างหลังมันเขียนว่าฮานายาชิกิใช่ปะเราก็คิดอยู่ตั้งนานว่ามันคืออะไร ปรากฏว่ามันเป็นเหมือนสวนสนุก เขาเรียกอะไร amusement park เออเขาบอกว่าเป็น amusement park ที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น ซึ่งมันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ที่เนี่ย เห็นประตูปะข้างหลังแพนด้าตู้ไปรษณีย์แพนด้า นั่นแหละเข้าไปตรงนั้นมันเลยมีเด็กเดินเข้าออกตลอดเวลาเลย เราเราก็เห็นว่ามันมีเด็กเข้าออกตลอดนะแต่ว่าเราไม่รู้มันคืออะไร ถูกสร้างตั้งแต่ปี พันแปดร้อยห้าสิบสาม กี่ปีมาละ คิดเลขเร็ว ส่วนฮานายาชิกิเนี่ยก็แปลว่าคฤหาสน์ดอกไม้ถูกปะทำไมถึงชื่อคฤหาสน์ดอกไม้ เพราะว่าตอนเริ่มแรกที่เขาเปิดมา มันไม่ได้เป็นสวนสนุก มันเป็นสวนแบบสวนพฤกษศาสตร์ใช่ไหมภาษาไทยเรียกว่าพฤกษศาสตร์ป่ะสวนพฤกษา สวนพฤกษศาสตร์ นั่นแหละ เออ มันก็เรียกว่า flower mansion คฤหาสน์ดอกไม้ฮานายาชิกิ แต่ตอนนี้มันกลายเป็น amusement park ไปแล้ว มีคนเอาน้องหมามาถ่ายด้วยแบบเรายืนถ่ายตู้อยู่แล้วเขาก็เอาน้องหมามาให้เราถ่ายรูป อะไรคือ Tomb of Toda เขาชื่ออะไรอะซูม ซูม <laughs> เราไปถ่ายอะไร random มาอีกแล้ว Tomb of Toda Mosui เขาเป็นใคร เนี่ยเห็นปะเที่ยวไปเรื่อยอะเราเพิ่งมารู้ว่าทีหลังว่าแบบถ่ายอะไรมาหรือไปเดินไปเจออะไรมา เขาเป็นใคร เขาเป็นนัก เขาเรียกอะไร poet นัก เป็นกวี เนี่ยเหรอคะ นักแต่งกลอนเป็นกวี โทดะโมซุยมีเขามีชีวิตอยู่ตั้งแต่ปีพันหกร้อยยี่สิบเก้าอะแต่ว่าหลุมศพอันเนี้ยเพิ่งกลายเป็นแลนด์มาร์คเมื่อปีพันเก้าร้อยสิบเก้า The more you know โอเค ชื่อจริงๆ เขาไม่ได้ชื่อโทดะโมซุย โทดะเป็นนามสกุลของลุงที่รับเขาไปเลี้ยง แล้วชื่อเดิมเขาชื่อทาโนมุ ก่อนเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นยาสุมิสุเราต้องรู้ไหมเราต้องรู้ไหม อันนี้ไม่ต้องรู้ก็ได้เนาะ อืม ก็คือในช่วงปีพันเก้าร้อยสิบสามอ่ะ มีคนไปเจอหลุมศพเขา ที่วัดบันโชอินที่อุชิโกเมะ แล้วก็ย้ายหลุมศพเขามาไว้ที่อาซากุสะเป็นแบบแลนด์มาร์ค อ๋อ เขาบอกว่าตัวหินที่อยู่บนหลุมศพเขาอ่ะ มันเอามาจากเจดีย์ที่ชื่อว่าเจดีย์โกรินโตะกับเจดีย์อ่านยากจังเลยฮกเคียวอินโตะหรอ ซึ่งไอเจดีย์โกรินโตะก็คือตัวโทดะโมซุอิเขาเป็นคนสร้างเอง สร้างในที่นี้ก็ไม่รู้นะว่าเขาแบบหมายถึงว่าออกแบบหรือเขาจ่ายเงินสร้าง เราต้องรู้ขนาดนี้ไหม เรา move on ไปแลนด์มาร์คอื่นไหม ถ้าใครรู้เพิ่มเติมก็พิมพ์บอกไว้ได้นะคะเผื่ออยากแชร์ อะไรเนี่ย ซูม โอเค เจอละ ปรากฏว่าที่ป้ายมันเขียนว่าสิ่งนี้เรียกว่า คือตัวตัวฮิรางานะข้างๆอ่ะ มันบอกว่าเรียกว่าชิการะอิชิ แปลว่าชิการะแปลว่าแข็งแรงใช่ไหมส่วนอิชิคือหิน แต่ว่าเราก็เห็นว่าบางที่มันเขียนว่าเรียกว่าดิคิอิชิ แต่เราจะเรียกมันว่าจิการะอิชิตามที่มันบอกแล้วกัน บอกว่าชื่อเดิมอะชื่อว่า ซาชิอิชิ หินเนี้ยในสมัยสรุปว่ายุคเอโดะหรือยุคเมจิ ไม่แน่ใจไม่อย่า quote เราแล้วกัน เอาเป็นว่าเมื่อก่อนอะเขามีการแข่งขันในในวัดอาซากุสะเขามีการแข่งขันแข่งยกไอหินอันเนี้ยกัน เหมือนแข่งคนเมื่อก่อนใช่ไหมแบบพวกที่ทำงานแบบ ตัดไม้แบกกระสอบข้าวอะไรเงี้ยเขาก็จะเคลมว่าตัวเองแข็งแรง ก็จะมีการแข่งขันให้ยกไอหินก้อนเนี้ย ซึ่งน้ำหนักประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้ากิโล แค่นั้นแหละค่ะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ไม่ใช้แล้วก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นเป็นเป็นวัตถุโบราณอะเอามาตั้งโชว์ ซึ่งมันอยู่อย่างเงี้ย มันอยู่อย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกนะมันคืออะไรอะถ้าไม่มีไกด์ก็คือเราก็จะแบบ หินสวยดี แชะแล้วก็จากไป เราว่าทุกคนก็ต้องเป็นแหละ ทุกคนต้องมีบ้างแหละที่ไปเที่ยวแล้วไม่รู้ว่าที่ที่ตัวเองเที่ยวอยู่มันคือที่ไหน หรือว่าไอสิ่งที่เขาโชว์อยู่มันคืออะไร เรารู้สึกว่าถ้าเรารู้ก่อนไปอะหรือรู้ณณที่นั้นอะเราจะได้แบบสามารถชื่นชมมัน appreciate มันได้มากกว่านี้ ข้างๆเห็นไหมมีดอกไฮเดรนเยียอยู่ ดอกไฮเดรนเยีย ดอกอาจิไซเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไปช่วงหน้าฝนทุกที่ ทุกที่จะมีแต่ดอกไฮเดรนเยีย หน้าบ้านชาวบ้านในวัดทางเดินร้านอาหาร พุ่มไม้ random จะมีแต่ดอกไฮเดรนเยีย ต่อไปอันนี้ออกมาในย่านที่เป็นถนนแบบช้อปปิ้งละท้องฟ้าขมุกขมัว มันจะมีรูปอื่นที่ที่เพื่อนถ่ายแล้วแชร์มาให้ รูปจากกล้องเพื่อนอาจจะ สีสดกว่า แล้วก็ ดูเหมือนเหมือนเป็นวันที่อากาศดีกว่า อันนี้เป็นร้านขายของ ที่ระลึก ก็ไม่มีอะไรค่ะแบบมีผ้าเช็ดหน้าลายแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี้ยมีพัดสไตล์ญี่ปุ่นกระเป๋าตังค์สไตล์ญี่ปุ่น แต่มันไม่น่าใช่ร้านดังอะ ถ้ามันใช่ร้านดังขึ้นมาจะตลกมากเลยนะ อันนี้วันถัดมาแล้วมั้ง ใช่ อันนี้วันถัดมาแล้ว อันนี้ไปตลาดปลา ก็ที่ไปเป็นตลาดปลาซึคิจินะคะ คือเหมือนที่โตเกียวมันจะมีสองที่มั้งที่ดังในหมู่คนไทยคือ ที่ตลาดซึคิจิกับ โทโยสุ แต่ว่าโทโยสุอยู่ไหนอะไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนที่เคยไปโตเกียวมาก่อนบอกว่าซึคิจิมันดี ก็เลยไปกันอีก ซึ่งมันสะอาดมาก มันไม่เหมือนที่เราคิดเลยตลาดปลาที่เราคิดอะเรานึกถึงแบบ แบบเกาหลีอะที่แบบไปจิ้มจิ้มปลาแล้วก็ให้เขาแบบเอาเอาปลาไปที่ร้านอาหารแล้วก็ให้เขาทำกิน ซึ่งมันจะมีความเป็นแบบเป็นเป็นบ่อเป็นอะไรใช่ไหมมันต้องดูแบบแฉะๆชื้นๆอะไรเงี้ยแต่ไม่เลยมันแบบมันสะอาด อันนี้มันเขียนว่าอุเอจุน โอเคมีรูปที่ดีกว่านี้ แต่เราถ่ายออกมาแบบแล้วดูรูปเขา ก็คือเขาบอกว่าจริงๆชื่อมันชื่ออุเอโนะนาคาโดริหรืออุเอโนะ Middle Street แต่ว่ามันเรียกย่อๆแบบเรียกแบบชื่อที่เขาเรียกกันก็คืออุเอจุน มันก็เลยเขียนว่าอุเอจุน มันเป็นถนนย่านช้อปปิ้งที่ให้คนเดินได้เท่านั้นอะห้ามรถเข้าไปในแบบตรอกนี้ คือ ตรงทางเข้าอะมันจะมีรูปเดี๋ยวขอ add รูปจากเว็บไซต์เข้าไป มันจะแตกเป็นสองแยกอย่างนี้ ด้านขวาจะเป็นอุเอจุนใช่ไหมคะที่เราบอกเมื่อกี้ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นถนนที่ชื่อว่าตรอกอเมยะโยโกโจ หรือที่เรียกว่าอเมโยโกะ มันอยู่ข้างกันเลยแต่เราถ่ายมาเหมือนเป็นคนละที่เลยอะเขาบอกว่าอเมโยโกะเนี่ย จะยาวกว่าแล้วก็ส่วนใหญ่จะแบบคนเยอะกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นร้านเสื้อผ้าทั้งคู่เป็นร้านเสื้อผ้าราคาไม่แพงแล้วก็ร้านอาหารนะถ้าไปทางอุเอจุนอะส่วนใหญ่จะเป็นร้านแบบคาเฟ่ร้านอาหารนั่งกินในขณะที่ฝั่งอเมโยโกะจะเป็นร้านแบบ food stall แบบร้านร้านที่แบบปิ้งย่างหน้าร้านอะแล้วแบบถือกลับบ้านไปเลยอะไรเงี้ยเออซื้อกินเดินกินอะไรเงี้ยต่อไปสวนอูเอโนะปกติสวนอูเอโนะเขาจะชอบไปกันตอนใบไม้ผลิใช่ไหมแบบดอกซากุระบานแต่ คือวันที่เราไปอะ ด้วยความที่หนึ่งมันเป็นหน้าฝนมันเขียวไปหมดเลยแล้วข้างทางก็มีแต่ดอกไฮเดรนเยียเต็มไปหมด มันก็ทึมๆใช่ไหมเราก็แบบรู้สึกว่าที่นี่เป็นแค่ที่ random random แต่มันสวยเกินกว่าจะเป็นที่ random random ดูดิเขาดูแบบหินประดับมันดูเวอร์เกินกว่าจะเป็นแค่ทางเดินหรือสวน random คือคนไทยที่ไปอ่ะแล้วไปสวนเนี้ยก็ไปกันตอนซากุระบานแล้วก็ถ่ายมาเป็นแบบ ชมซากุระมีเทศกาลมีคนนั่งมีคนใส่กิโมโนแบบโอ้มี ดีเราไปหน้าฝน Genius สามร้อย ไอ คิว อันเนี้ยไม่ได้เข้าไป รู้สึกได้ว่ามันคืออะไรสักอย่างแต่ไม่ได้เข้าไปพอซูมดูมันเขียนว่าคิโยมิสึคานอนโดะก็คือวัด คิโยมิสึคานอนเป็นวัดดังในเขตอุเอโนะถ้าไปก็ลองขึ้นไปดูนะคะเราแบบก้าวขึ้นบันไดไปนิดเดียวก็แบบ จะได้เห็นข้างในแล้วแต่แบบมาแค่เนี้ยเราก็เดินผ่านไปเพราะไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรอ่ะเราไปแบบเราไม่ได้เป็นคนวางแผนตรงนี้วัดอะไรอีกล่ะ <laughs> ซูมไหม ซูมดูกันเพื่อให้รู้ว่าเราพลาดอะไรไปอีกเจอละคือแบบอันนี้คือชื่อศาลเจ้าที่ยาวที่สุดเท่าที่เราเคยได้ยินมามันชื่อว่าศาลเจ้าฮานาโซโนะอินาริจินจะหรือที่ เรียกกันสั้นๆว่าศาลเจ้าฮานาโซโนะหรือศาลเจ้าฮานาโซโนะจินจะคือถามว่ามันเป็นศาลเจ้าชื่อดังขนาดนั้นไหมในโตเกียวก็ไม่ค่อยใช่ป่ะแบบคนไม่ค่อยพูดถึงกันหมายถึงว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยพูดถึงที่นี่กันแต่ว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยมันถูกสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเจ็ดแบบกลางๆศตวรรษที่สิบเจ็ด ถือว่าเป็น the most historical shrine in Japan ก็เดาว่าแบบสำหรับคนญี่ปุ่นมันก็คงมันคงเหมือนแบบแนวนึกภาพที่เชียงใหม่ที่มันมีวัดเยอะมากในในเขตคูเมืองใช่ป่ะแต่มันจะมีแค่บางวัดที่นักท่องเที่ยวชอบไปเช่นแบบวัดพระสิงห์อะไรเงี้ยแต่พวกวัดเล็กๆอ่ะที่ นักท่องเที่ยวจังหวัดอื่น ไม่ค่อยรู้จักคนเชียงใหม่อาจจะรู้สึกว่าไอเนี้ยสำคัญ เก็ตป่ะแล้วก็ที่มันชื่อว่าฮานาโซโนะ อินาริจินจะ Shrine ก็เพราะว่าครอบครัวที่ตระกูลที่สร้างศาลเจ้าเนี้ยคือตระกูลฮานาโซโนะแล้วก็ที่ใช้ชื่อว่า ศาลเจ้าอินาริด้วยเพราะว่าที่เนี่ยถือว่าเทพที่ประจำอยู่ที่ศาลเจ้าเนี่ยคือเทพอินาริเหมือนกับ ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริในเกียวโตนึกออกปะไอ้ที่มันมี เสาเยอะๆอืมนั่นแหละค่ะก็ถ้าเข้าไปอะนะ เฮ้ยเห็นปะข้างในถ้าซูมเข้าไปอะมีศาลเจ้าเยอะๆเหมือนกันเลยไม่ใช่ศาลเจ้าเขาเลยนะประตูโทริอิเยอะๆเหมือนกันเลย นั่นแหละก็ถ้าถ้าเราแค่จะเข้าไปอะนะแต่เราไม่ได้เข้าเพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรรู้สึกเสียดายเนาะแต่แบบมันเป็นการไปโตเกียวครั้งแรกของเราเราก็รู้สึกว่าไอ้พวกแลนด์มาร์คที่เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวแบบต้องเคยไปกันอะเราก็ไปกัน หมดแล้ว ไอ้พวกอย่างนี้ detail อย่างนี้เราไม่ได้เก็บก็ไม่แปลกถ้าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมจริงๆตู้ไอศครีมเราชอบมากเลยมันเป็นตู้ของ ไม่แน่ใจเป็นตู้กุริโกะป่ะแต่แบบถ้าใครอ่านโตเกียวรีเวนเจอร์มันคืออีตู้นี้แหละที่ทาเคมิจิกับเซนจูไปกดเอาไอติมช็อกมิ้นท์กันมา ทุกวันนี้ไม่รู้แบบยังมีอยู่ไหมไอตู้ไอติมอะส่วนอันนี้อันนี้น่าจะเป็นวัน ก่อนวันจะกลับก็คือเราอยู่โตเกียวใช่ป่ะแต่ว่า ต้องนั่งรถไฟออกไปเพื่อขึ้นสนามบิน เพื่อขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนาริตะ หนึ่งวันก่อนหน้านั้นก็เลย move ออกจากโตเกียว เอ่อไปไปนาริตะแล้วก็ไป จองโรงแรมไปนอนโรงแรมหนึ่งคืนแต่ว่าที่โรงแรมอะมันก็จะมีรถบัสที่ ไปที่ตัวเมืองได้แล้วในเมืองก็จะมีทั้งแบบห้างมีเขตช้อปปิ้งมีเขตท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเรากับเพื่อนก็อ่ะไปก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าจะไปไหนต่อเขาก็ เอาเรามาหย่อนไว้ปุ๊พอไปถึงที่ ในเมืองใช่ป่ะ ก็คุยกันว่าไปทางไหนดีจะมันมีห้างแต่ว่าก็ไม่ได้จะซื้ออะไรเงี้ยก็เลยมันมีถนนเส้นหนึ่งที่มันดูมีร้านค้าสองข้างทางแล้วมันเป็นร้านค้าแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเออแล้วก็ขายพวกขนมบ้างของที่ระลึกบ้างก็เลยคิดว่าถ้าเราเดินไปตรงนี้เรื่อยๆมันน่าจะเจออะไรจำไม่ได้ว่าเพื่อนแค่อยากลองเดินไปเรื่อยๆหรือว่ามีคนเปิดเจอก่อนว่ามันมีวัดอยู่ทางนี้มีศาลเจ้าอยู่ทางนี้เดินไปทางนี้กันเถอะแต่มันสวยคือแบบ รถน้อยมากแล้วก็วันนั้นไม่มีคนเพราะมันเป็นวันธรรมดาคือมันต่อให้มันท้องฟ้าแบบครึ้มๆแต่แบบ มันไม่มีคนเลยอะ ก็คือได้วิวแบบ คือถ้าถ่ายรูปสวยกว่านี้มันคงดีกว่านี้แต่ดูเราถ่ายดินั่นแหละค่ะแล้วก็เดินไปจนไปเจอไปเจอวัดไปเจอศาลเจ้าแหละตอนนั้นอะไม่รู้ว่ามันคือวัดอะไรศาลเจ้าอะไรแต่มา search ทีหลังก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นวัดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในนาริตะก็คือมันเป็นวัดใหญ่อะคือใหญ่จริงๆคือดูจากข้างหน้ามันดูเหมือนแบบมีแค่เนี้ยเข้าไปมีวัดเหมือนนึกภาพแบบอาซากุสะแต่จริงๆมันใหญ่มากมันเป็นสวนมีแม้กระทั่งแบบเป็นแบบเป็นสวนข้างหลังมีหลายตึกหลายมีบ่อน้ำเลี้ยงเต่ามีแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเดี๋ยวจะโชว์รูปไปเรื่อยๆแต่ขอหาชื่อวัดก่อนจะเดาว่ามันชื่อนาริตะยามะ <laughs> นาริตะยามะมันชื่อนาริตะซัง เป็นวัดแบบวัดพุทธด้วยไม่ได้เป็นศาลเจ้าชินโตอันนี้คือ แต่มันไม่ค่อยต่างกันอะข้างในก็คือแบบบอกไม่ได้ว่ามันคือวัดพุทธเพราะเราไม่เห็นตัวพระพุทธรูปเลยมั้งเหมือนถ้าเราเห็นว่าข้างในเป็นเป็นเทพเป็นรูปปั้นเทพหรือเป็นพระพุทธรูปเราก็คงบอกได้แต่ข้างนอกมันเหมือนกันหมดเลยคือถ้าไปวันที่เอ่ออากาศดีอะมันคงสวย มันมีมันมีโซนที่เป็น อยากขึ้นรูปอันเป็นไอ้สีแดงๆข้างบนอันนั้นเป็นวัดใช่ป่ะคือแบบ main building ใช่ป่ะแล้วมันก็มีบันไดลงมาเนี่ยมิวกับเพื่อนก็ลงบันไดเนี่ยมาแล้วก็ข้างล่างก็เป็นสวนไม่รู้จะอธิบายยังไงเดินเข้าไปดูสิดูทางเดินมันอลังการมากเดินเข้าไปก็เป็นทางเดินนี้ก่อนแล้วก็ค่อยแตกมีทางเดินแยกๆไปทางนี้มีโคมมีกระดิ่งมีระฆัง มีบ่อเลี้ยงเต่า นั่นแหละค่ะ ไม่น่ามีละ น่าจะมีประมาณนี้ แต่จริงๆนะคือสนามบินที่ญี่ปุ่นอะ ที่คนจะลงกันบ่อยๆคือมีที่โอซาก้าใช่ปะถ้าเป็นคันไซโอ้ใช่โอซาก้าปะคันไซ airport โอเคเป็นสนามบินนานาชาติคันไซอยู่ที่โอซาก้า แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าลงไปแถบคันโตใช่ปะคนไปโตเกียวก็จะลงที่สนามบินนาริตะก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปลองไปวัด นาริตะซังกันนะคะมันมันใหญ่มากมันอลังการมากแบบอยากจะแบบอัดทุกรูปเข้าไปตอนนี้ให้ทุกคนเห็นว่ามันอลังการขนาดไหนมันดีอะมันอลังการมากไม่รู้จะพูดยังไงอะไรค่ะ พูดมากี่ชั่วโมงแล้ว <laughs> รู้สึกเหมือนพูดมานานมากแต่ว่าจะไปตัดให้เหลือแบบ จิตหนึ่งอืมก็ขอบคุณที่ดูกันนะคะสำหรับคนที่ดู <laughs> แต่ละคนอาจจะแบบรอให้เราเล่าเรื่องยาววันนี้ก็อยากเล่าอะไรตามใจตัวเองก็เลยมาเล่าเรื่องประมาณนี้แหละหมดละหวังว่าเร็วๆนี้เราจะได้ออกจากประเทศกันอีกครั้งนะคะก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะไปละ <laughs> Peace.